กรากฟี กรากฟี อ๋อกี่โมงแล้วนะเฮ้ยดูเหมือนว่าเช้าแล้วเนี่ยวิเดี๋ยวเราต้องไปอาบน้ำก่อนดีกว่าวิแต่ว่านะวันนี้เนี่ยไม่พาบูบิบไปเที่ยวหรอกเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยแกล้งโพนี่เอาไว้หลอกให้ไปเปิดประตูกบซะเหนื่อยเลยวันนี้จะไม่พาไปเที่ยวแล้วเปลี่ยนชุดก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวไปอาบน้ำชึบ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 เอออาบน้ำอาบน้ำเอาวันนี้ละกันนี่เดี๋ยวเรามาสระผมอาบน้ำดีกว่าชึบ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 สระผมเลย ลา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 สระผมสระผมสระผมอุ้ยสระผมเสร็จแล้วก็ต้องถูตัวด้วยถูตัวชุบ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 ถูตัวถูตัวถูตัวโอเคเรียบร้อยแล้วสะอาดแล้วอุ้ยเดี๋ยวเราปิดน้ำก่อนโอ้โหตอนนี้เนี่ยน้ำเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวลื่นนะถ้าไม่ระวังเนี่ยต้องถูพื้นด้วยชุบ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 ถูพื้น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 หน่อยตรงนี้ด้วยตรงนี้ตรงนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเลื่อนเลื่อนเกือบลื่นชึบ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 โอ้แต่ว่าถูตั้งนานแล้วไม่เสร็จสักทีเออปล่อยไว้อย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวมันคงแห้งเองละมั้งโอ้โอ้ my god โอ้ยไม่น่าเลยเราต้องถูพื้นให้ดีกว่านี้สิไม่งั้นเดี๋ยวเราลื่นล้มนะโอ้ยแย่จังเลยอะเมื่อไหร่จะเสร็จสักทีเนี่ยถูตั้งนานแล้วนะเราต้องถูแบบนี้แล้วแหละเอ้ยแบบนี้แบบนี้นี่แหละเทคนิคการถูชิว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 แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเราต้องมาล้างหน้าแปรงฟันด้วยชิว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 ล้างหน้าล้างหน้าเปิดน้ำโอ้แล้วก็ชิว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 อืมให้ฟันขาวสะอาดเลยเฮ้ยเรียบร้อยแล้วแค่นี้แหละแล้วก็ปิดน้ำด้วยชึบโอ้ต่อไปเราไปเปลี่ยนเสื้อผ้าดีกว่าแต่ว่าต้องอย่าให้บูบี้ตื่นนะต้องระวังให้ดีเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนเสื้อผ้านี่เสื้อของเราแล้วก็กระโปรงเรียบร้อยแล้วก็รองเท้าด้วยชึบวิแล้วก็ต่อไปเลยนี่นี่หูฟังของเราคู่ใจเรียบร้อยแล้วอุ้ยเท่านี้แหละบ๊ายบายบุ๊บบิ๊บแอบไปดีกว่าอื้อฮือก่อนไปเที่ยววันนี้มาปลูกต้นไม้ดีกว่านะเอาเป็นเมล็ดพันธุ์อันนี้ละกันแล้วก็รดน้ำต้นไม้สักหน่อยนะตรงนี้เพื่อความสุขใจในยามเช้านี่ร่มรื่นจังเลยว้าวสวยจังเลยขอดมหน่อยซิว่าหอมมาเปล่าอืมหอมสดชื่นยามเช้าแบบนี้ล่ะดีดีอุ้ยเราไปเที่ยวดีกว่าฮึฮึฮึ ชึบชึบชึบวันนี้ทำอะไรดีนะอีก่อนอื่นเลยหวัดดีจ้าหนูพี่มาซื้อน้ำมะนาวจ้าอ่าได้เลยค่ะเอากี่แก้วดีคะเอาแก้วเดียวก็พอค่ะเฮ้ยกินน้ำมะนาวก่อนดีกว่าชึบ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 เออเรียบร้อยค่ะคุณพี่นี่นะคะวันนี้เนี่ยหนูคิดเงินแล้วนะอาจารย์เดี๋ยวพี่จ่ายให้นะจ๊ะขอกินกันงามอร่อยจังเลยอ่ะเฮ้ยจ่ายตังจ่ายตังโอ้เสร็จแล้วเราไปเที่ยวดีกว่านะ รากฟี เฮ้กี่โมงแล้วเนี่ยเฮ้ยนี่มันเช้าแล้วนะแต่ว่านะโพนี่หายไปไหนอ่ะเฮ้ยหรือว่าอยู่ในห้องน้ำห้องน้ำก็ไม่มีแล้วห้องนั่งเล่นน่ะเฮ้ยห้องนั่งเล่นก็ไม่มีอ่ะเฮ้ยหายไปไหนของเขากันนะอีแต่ว่านะบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยบุ๊บบิ๊บสั่งของมาใหม่น่ะกะว่าจะเอามาให้โพนี่เล่นสักหน่อยนะแต่ว่าโพนี่หายไปไหนน่าอยากรู้จังเลยอ่ะลาลาลาวันนี้เนี่ยเรามาทำผมใหม่ดีกว่าจะได้สวยๆหวัดดีค่ะสวัสดีจ้าเออมาทำผมเหรอจ้าใช่แล้วค่ะออมีทรงผมสวยๆให้หนูทำไหมคะมีจ้าเชิญเลือกดูข้างในก่อนได้เลยนะจ๊ะค่ะขอบคุณนะคะมาดูดีกว่าลาลาลาเอาทรงผมแบบไหนดีนะอ่าสวัสดีจ้าว่ายังไงจ้ามีอะไรพี่ช่วยไหมเอ่ยอ่าพอดีว่าหนูอยากทำทรงผมใหม่นะคะว่าแต่คุณพี่คะขึ้นไปนั่งบนนั้นทำไมคะเออเออพี่ลืมตัวเลยจ้ะพอดีว่าพี่ก็อยากทำผมเหมือนกันน่ะนะอ๋ออย่างนั้นเหรอคะอ๋อพอดีว่าหนูอยากทำทรงผมให้มันสวยๆเลยค่ะแบบเป็นสีผมใหม่ๆอะไรแบบนี้เนี่ยพี่พอจะมีอะไรแนะนำไหมคะอ๋อมีจ้ะมีแต่ว่าผมของน้องเนี่ยก็สวยอยู่แล้วนะจ๊ะพี่ว่าเนี่ยทำสีผมใหม่เนี่ยก็น่าจะดีนะงั้นเดี๋ยวพี่เนี่ยทำสีผมให้ใหม่ละกันนะจ๊ะน้องมาเลือกทางนี้ได้เลยจ้าค่ะโอเคค่ะอืมมีสีอะไรให้เราเลือกบ้างนะอืมอย่างน้องเนี่ยชอบสีม่วงใช่ไหมจ๊ะใส่เสื้อสีม่วงแล้วก็หูฟังสีม่วงเนี่ยพี่ว่านะจ๊ะน่าจะเหมาะกับผมสีม่วงๆนะอ๋อแบบนั้นเหรอคะงั้นอย่างนั้นก็ได้ค่ะพี่ทำให้หน่อยนะคะได้จ้าได้จ้าเดี๋ยวพี่จัดการให้นะไหนลองดูซิม่วงนี้เป็นไงม่วงนี้ก็ดูดีไหนลองม่วงนี้ซิอืมม่วงนี้ก็ใช้ได้นะไล่สีด้วยเอาละจ้ะหนูจ๋าพี่ทำผมให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะถูกใจไหมจ๊ะว้าวสุดยอดเลยค่ะพี่สาวหูยสวยมากๆเลยอ่ะเป็นสีผมสีใหม่หนูไม่เคยทำสีผมนี้เลยค่ะขอบคุณนะคะลาลาลารู้สึกชอบจังเลยสีผมใหม่สวยเช้งกระเดะเลยอ่ะพอนี้พอนี้บุ๊บบิ๊บมาหา เฮ้ยเสียงใครอ่ะคุ้นๆจังเฮ้ยเหมือนเสียงบุ๊บบิ๊บเลยอ่ะบุ๊บบิ๊บมาทำอะไรตรงนี้อ่ะหุยอุตส่าห์แอบมาเที่ยวแล้วเนี่ยยังจะตามมาอีกว่าไงบุ๊บบิ๊บอ๋อคือว่าบุ๊บบิ๊บเนี่ยสั่งของมาให้ใหม่นั้นเนี่ยกล่องนี้เลยโพนี่เอาไปเล่นดิเป็นการไถ่โทษนะที่เมื่อวานเนี่ยบุ๊บบิ๊บแกล้งโพนี่นะให้อภัยบุ๊บบิ๊บเถอะนะเราจะรับดีไหมเนี่ยบุ๊บบิ๊บอุตส่าห์เอาของมาให้แต่ว่านะแล้วถ้าบุ๊บบิ๊บแกล้งเราอีกอะทำไงไม่เอาหรอกบุ๊บบิ๊บเดี๋ยวบุ๊บบิ๊บเนี่ยแกล้งโพนี่อีกทำไงอ่ะพี่ไม่สนหรอกงอนงอนอยู่ฮีเบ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 ไม่สนใจบุ๊บบิ๊บหรอกเออเศร้าจังเลยโพนี่ไม่สนใจบุ๊บบิ๊บอ่ะแต่ว่ายังไงนะแม้ว่าโพนี่จะไม่สนใจบุ๊บบิ๊บก็ตามอ่ะบุ๊บบิ๊บจะไม่ลดละความพยายามหรอกมาดูดีกว่าในกล่องที่บุ๊บบิ๊บสั่งมาเนี่ยมันมีอะไรนะ ชึบวิดูเหมือนว่าจะมีตะกร้าหนึ่งใบนะเนี่ยอะไรอยู่ข้างในวะบุ๊ยขอดูดิชึบวิหรือว่าอันแรกนี้เนี่ยจะเป็นยาสระผมหรือเปล่านาแต่ว่านะบุ๊บบิ๊บเห็นว่าของเดิมมันก็มีนี่นาทำไงดีอะงั้นปึ้งหล่นลงไปเลยหล่นไปซะแชมพูอันเก่าบุ๊บบิ๊บไม่เอาแล้วฮือๆและก็เอาอันใหม่มาวางไว้ตรงนี้ดีกว่าเชแวบแล้วก็อะไรนี่เนี่ยเฮ้ยเป็นสบู่งั้นเหรอบุ๊บบิ๊บใช้ได้ไหมเนี่ยใช้ไม่ได้นี่หว่าหรือมันใช้ได้แค่กับคนงั้นสบู่อันเก่าเนี่ยบุ๊บบิ๊บเอาออกดีกว่านี่เอาทิ้งถังขยะเลยนี่ใส่ส้วมไปเลยบุ้มบุ้มบุ้มกดชักโครกด้วยนี่เอาแทนที่ดีกว่าชึบโพนี่จะได้ใช้ของใหม่ฮิฮิของที่บุ๊บบิ๊บสั่งมานะบอกเลยของดีทั้งนั้นเลยนี่ก็แปรงสีฟันอันเดิมเนี่ยไม่เอาแล้วนี่ทิ้งส้วมไปเลยชึบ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 ยาสีฟันเนาะอืมเอาดีไหมน่ะเก็บไว้ก่อนละกันงั้นเอาแปรงสีฟันเนี่ยใส่ลงไปในนี้เลยฮึ่ๆบอกเลยว่าโพนี่ต้องได้ใช้แต่ของดีๆอันเดิมเนี่ยเอาทิ้งไปอันใหม่เอามาแทนฮิฮิแล้วก็กล่องอันนี้สวยๆวางไว้ตรงนี้ละกันนะฮึ่ๆเดี๋ยวบุ๊บบี้ไปนั่งรอดีกว่ารอโพนี่กลับมาใช้ของที่บุ๊บบี้สั่งมาให้เที่ยวทั้งวันเลยวันนี้เนี่ยสนุกสนุกแถมผมของเราเนี่ยยังสวยอีกนะเอ๊ะแต่ดูเหมือนว่าบุ๊บบี้เนี่ยจะนอนหลับอยู่ตรงนี้นี่นาอุ้ยจะหนาวไหมนะเรามาผิงไฟบุ๊บบี้ดีกว่าอืมแบบนี้แน่น่าช่วยสร้างความอบอุ่นให้นะแล้วก็เดี๋ยวปิดหน้าต่างด้วยเอ๊ะ ดูเหมือนว่าจะมีกล่องนี้นี่นาที่บุ๊บบิ๊บเนี่ยบอกว่าจะเอามาให้เราเฮ้แล้วข้างในเนี่ยมีอะไรนะนี่มาแอบดูดีกว่าเผื่อว่ามีอะไรเนี่ยมาแกล้งเราอีกชึบเฮ้ยไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะสงสัยไม่มีอะไรมั้งเราคงคิดมากไปเองล่ะนะเฮ้ยนอนหลับฝันดีนะจ๊ะปุ๊บปิ๊บเดี๋ยวเราเนี่ยไปอาบน้ำดีกว่าเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนชึบแต่ก่อนอาบน้ำเรามาดูดีกว่าว้าวส่องกระจกเช็คความสวยสีผมเนี่ยสวยจังเลยอ่ะอุ้ยอารมณ์ดีขึ้นมาแล้วงั้นเดี๋ยวไปอาบน้ำต่อกันดีกว่านะเปิดประตูเฮ้แต่ดูเหมือนว่าแชมพูเนี่ยมันหายไปไหนแล้วอันนี้อะไรอ่ะดูเหมือนกับว่าจะเป็นอันใหม่นะบุ๊บปิ๊บซื้อมาให้งั้นหรออืมแล้วอันนี้อะไรอ่ะมีสบู่ด้วยแล้วก็แปรงสีฟันอืมงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยเอาสบู่แปรงสีฟันแล้วก็ยาสระผมเนี่ยไปอาบน้ำที่เดียวดีกว่าชึบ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 นี่อาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำนะชึบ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 ก่อนอื่นเลยก็ต้องถูตัวนะลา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 ถูตัวถูตัวถูตัวแล้วก็ต้องสระผมด้วยชึบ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 อืมเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องล้างหน้าด้วยนะให้สะอาดเลยถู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 สบู่ถูสบู่ชึบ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 อ่าแล้วก็สิ่งสุดท้ายเราต้องแปรงฟันด้วยเฮ้ยแปรงสีฟันอยู่ไหนอะมองไม่เห็นแล้วอุ๊ยอยู่ที่พื้นเหรอเฮ้ยไม่ได้ล้างน้ำก่อนชึบชึบชึบเฮ้ยแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยแปรงฟันต่อดีกว่าลาลาลาเรียบร้อยแล้วเฮ้ยแค่นี้เนี่ยก็เสร็จแล้วนะปิดน้ำดีกว่าชึบโอ้เรียบร้อยหุ้ยพื้นเปียกหมดเลยอ่ะโอ้ยทำไงดีอ่ะงั้นเดี๋ยวอึอ่อนดีกว่าเอ้ยปวดอึจังเลยอ่ะเรียบร้อยแล้ว อืมแต่ว่าก่อนอื่นนะเราต้องถูพื้นอีกรอบนึงไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะสกปรกเอานะแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยลื่นล้มอีกทำไงอ่ะถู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 เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเอาของเก็บที่เดิมดีกว่าอะชึบเรียบร้อยฮ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยไปเปลี่ยนชุดดีกว่านะลาลาลาเปลี่ยนชุดเป็นชุดนอนดีกว่านี่ใส่รองเท้าชุดนอนเลยแล้วก็ใส่เสื้อแล้วก็ใส่กางเกงเลยว้าวเรียบร้อยแล้วไปหาบุ๊บบิ๊บดีกว่านะบุ๊บบิ๊บเนี่ยเมื่อไหร่จะตื่นสักทีนึงนะบุ๊บบิ๊บเมื่อไหร่จะตื่นเฮ้ยง่วงง่วงอะใครมาปลุกบุ๊บบิ๊บมา ฮะนี่ใครอะเข้ามาอยู่ในบ้านบุ๊บบิ๊บได้ไงฮะอะไรบุ๊บบิ๊บพูดเรื่องอะไรเนี่ยก็โพนี่ไงหน่อยหน่อยแกบังอาจเข้าบ้านฉันอย่างนั้นเหรอจะจัดการเลยนะเอ้าอะไรของบุ๊บบิ๊บเนี่ยพูดจาไม่รู้เรื่องก็บอกแล้วไงว่านี่โพนี่ไม่เชื่อหรอกทำไงดีเนี่ยเอ้ยบุ๊บบิ๊บจะจัดการโจรโอ้ยหยุดได้แล้วบุ๊บบิ๊บก็บอกแล้วไงว่านี่โพนี่เองเป็นอะไรเนี่ยแล้วถ้าเป็นโพนี่จริงทำไมหน้าเป็นแบบนั้นน่ะแล้วปากอ่ะแล้วทรงผมทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะฮะพูดเรื่องอะไรเนี่ยบุ๊บบิ๊บก็เพิ่งอาบน้ำมามันเป็นผมยุ่งแล้วนะเหมือนผมเสียเลยอะไปส่องกระจกดูดิฮะอะไรของบุ๊บบิ๊บกันเนี่ยพูดไม่รู้เรื่องเลยอะไปส่องกระจกก็ไปส่องหน่อยเฮ้ยนี่หน้าเรากลายเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงเนี่ยแล้วดูดิฟันเป็นสีเหลืองแดงแล้วก็เขียวด้วยสกปรกชะมัดเลยแถมหน้าเนี่ยยังเปิดเปื้อนสีดำไปหมดแล้วผมที่ทำมายุ่งไปหมดเลยอะแบบนี้เนี่ยฉันจะไปเจอใครได้ล่ะเฮ้ยแย่แล้วนี่บุ๊บบิ๊บเอาอะไรมาให้โพนี่ใช้กันแน่เนี่ยทำไมหน้าโพนี่กลายเป็นแบบนี้ไปแล้วอะดูดิทรงผมกับฟันเนี่ยเละไปหมดแล้วเนี่ยอ๋อคือว่าบุ๊บบิ๊บสั่งของมาจากเกม avatar world อะเห็นเขาบอกว่าใช้แล้วจะสะอาดสดใสอะเอาไว้ดูแลผิวพรรณบุ๊บบิ๊บก็คิดว่าใช้แล้วมันจะดีอย่างไงเป็นงี้ไปได้ซะงั้นน่ะนี่บุ๊บบิ๊บอย่ามาโกหกกันนะของที่สั่งมาเนี่ยถ้าเขาบอกว่าให้เอาไว้ดูแลผิวพรรณแล้วมันจะกลายเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงอ่ะบอกมาเลยนะไปสั่งมาจากไหนแล้วทำยังไงอ่ะบุ๊บบิ๊บบอกก็ได้แต่อย่าโกรธบุ๊บบิ๊บเลยนะบุ๊บบิ๊บไม่ได้ตั้งใจจริงๆอ่ะบุ๊บบิ๊บเนี่ยแค่ไปที่หน้าเกม avatar world แบบนี้อ่ะแล้วบุ๊บบิ๊บก็เลื่อนไปทางขวาแบบนี้สุดอ่ะพอเห็นคำว่า promo code บุ๊บบิ๊บก็เลยกดเข้าไปแล้วก็ใส่โค้ดตามนี้อ่ะเห็นเขาให้พิมพ์ว่า clean care C L E A N แล้วก็ C A R E เนี่ย clean ก็แปลว่าสะอาดอะ care ก็แปลว่าดูแล พอบวกกันแล้วเนี่ย รวมกัน clean care ก็แปลว่าดูแลทำความสะอาด บุ๊บบิ๊บก็ใส่ตามนี้อ่ะ แล้วก็กด redeem มาเนี่ย สั่งมาแบบนี้แล้วก็เอามาให้เป็นของขวัญโพนี่ยังไงล่ะ ดูดิเห็นไหมได้จริงๆด้วยเนี่ย โพนี่ลองเปิดดิ ของเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะ โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวโพนี่ลองเปิดถ้าไม่จริงอย่างที่บุ๊บบิ๊บว่านะ เดี๋ยวจะโกรธให้เลย ชึบเฮ้ยดูเหมือนว่าจะมีเป็นกล่องอะไรบางอย่าง เป็นตะกร้างั้นเหรอ ไหนเราลองดูซิ ชึบเฮ้ยมีอะไรอยู่ในนั้นน่ะนี่มันสบู่ยาสระผมที่โพนี่ใช้นี่นะแล้วมันทำให้โพนี่เนี่ยผมกลายเป็นแบบนี้เนี่ยเละเทะไปหมดเลยอ่ะอันนี้เนี่ยมันใช่เลยแล้วอันนี้อีกนี่มันสบู่ที่ทำให้หน้าเละแบบนี้นี่ไงเนี่ยชัดเจนเลยใช้แล้วเนี่ยหน้าดำสกปรกเลยแล้วแปรงสีฟันอันนี้เนี่ยใช้แล้วก็ฟันเหลืองอ๋อยแถมยังเขียวอีกอ่ะอีสกปรกอ่ะแพ็กเกจก็ดูดีแล้วไงมันเป็นแบบนี้ไปได้ซะอย่างนั้นล่ะบูบีบลาบูบีบเนี่ยสั่งมาวันที่เท่าไหร่งั้นหรออ๋อบูบีบสั่งมาวันที่หนึ่งเมษาฮะหนึ่งเมษาเหรอนั่นมันวัน April Fool Day นี่วันโกหกงั้นแบบนี้เนี่ยหมายความว่าโคนนี้เนี่ยหลอกเราไอเราเนี่ยก็คิดว่าใช้แล้วผิวจะสะอาดหน้าจะสวยผมจะเงาแต่กลายเป็นว่าเราเนี่ยเละตุ้มเป๊ะเลยอะ